ทุกคน ตกใจเปล่า อยู่ๆก็มา ได้ยินหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย สวัสดีครับ ดีครับวัยรุ่น สวัสดีครับวัยรุ่น ไม่จ่ายค่าไฟหรอ ดูมืดๆ จ่ายนะนี่ไงมีโคมไฟสว่างจะตาย ข้างหลังให้น้องมืดๆไว้เพราะว่าห้องรกจะได้ไม่มีใครเห็น ขอมากครับยังไม่ได้ร้องเพลงเลยครับ ยุงห้องยุงห้องเธอบินหรือเหาะยุงห้องผมหายตัวได้ฮะ ขอท่าหัวใจหน่อย หัวใจหักได้ไหมคะ ตั้งชื่อแฟนให้หน่อยครับ แฟนชื่ออดัมไหมคะอดัม อดัมเราเจ็บอะเพราะว่าเธอกำลังนั่งทับหัวใจของเราอยู่ เธอ ถ้าเรานั่งทับหัวใจเธอคือมันแบบไม่ได้เธอ เรานั่งทับหัวใจไม่ได้น้องบอบบาง ถ้าเอาน้องออกมาใช่ไหมแล้วเรานั่งทับผุบก็คือไม่เหลือเลย ไม่เหลือเลย ช่วยไปน่ารักไกลๆหน่อย ไปน่ารักในใจเธอไกลพอยัง
간지럽게 가끔은
พี่มีไหล่นะซบไหม หนูก็มีไหล่เหมือนกันค่ะ ไหล่โดนจอ <laughs> พาม She said, what if I drive deep? Will you come in after me? Would you share your flirt with me? Let me know. Total thinking is so wrong. Love will happen when it's one. I know it's hurt sometimes, but don't let it go. ร้องเพลงจีบเราเหรอคืนเนี้ยพาวพาวไม่ใช่ ร้องเพลงอะไรดีอะทุกคน คิดไม่ออกอะเมื่อกี้เราก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่อดัมคาเฟ่สุภาษิตไทยนี่พอได้ไหมครับ ได้ค่ะ อย่างชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ ชี้ฟ้าเป็นพริก ชี้สุเป็นน้องหมา สายลมเจ้าเอ๋ยพัดมาจากไหนทำให้ใจต้องมันมองอยู่เสมอ อาจเป็นเพราะในใจของฉันนั้นมีแค่เธอ เพราะว่าเธอก็คือคนสำคัญ รักแรกของฉันไม่อาจบอกใคร ต้องบันทึกไว้เขียนไว้ทุกวัน มีแค่เพียงแต่ได้เรียนรู้ใจกัน แค่เท่านั้นก็พอ เพราะทุกครั้งยังคงเจ็บปวดเมื่อเจอเธอและฉันก็เก็บซ่อนเอาไว้ ในใจไม่อาจเรียกร้องเก็บความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างได้แค่มองเธอเจ็บปวดทรมานก็ไม่ให้เธอรู้ เย่ Romance คาคุเรนโบนะคะทุกคนก็ฝาก stage พี่ๆทีม N5 ด้วยนะคะ หวังว่าจะได้กลับมาเข้า theater เร็วๆนี้นะ คิดถึง theater มากเลย กาลเวลาที่ผ่านมายังคงรัก ฉันก็รู้ว่าเธอไม่คิดและไม่สนใจ ยิ่งพยายามเท่าไรยิ่งเลือนหาย ฉันก็ได้แต่คิดแต่หวังให้เธอหันมา เธอมองบนฟ้ายามค่ำคืนเธอจะเห็นดาวอยู่บนนั้นลองอธิษฐานสักข้อหนึ่งที่เธออยากเหมือนในฝัน แล้วหลับตาลงวาดฝันว่าเธอจะเป็นยังไง ฉันหลับตาลงและมีสิ่งเดียวที่จะขอ ขอให้เธอและฉันได้เคียงคู่กันขอให้เราได้รักกันชั่วนิรันดร์แค่ฉัน และเธอ ค่ำคืนเหน็บหนาวในทุกๆวันขอมีเธอกอดฉันในยามค่ำคืนได้โปรดเธอฟ้าช่วยรับคำอธิษฐานของเรา เก่งที่สุดเลยครับลูก เป็นมัมหมี่คนที่สองนะคะ ชอบตอนเธอร้องเพลงมากเลย ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวจะร้องให้เพราะๆกว่าเดิมอีก เดี๋ยวหนูก็จะเล่นเปียโนให้เก่งๆกว่าเดิมด้วย
ที่เป็นแรงใจสำคัญ
โอ้ยจะร้องไห้
ทำให้คนคนนี้ เลยไม่เคยหลงทางไปไกล แค่บางตัวที่ข้างข้างเธอ แล้วสบอกร้องไห้ด้วยกัน ก็เพราะเธอ คอยมอบความรักตลอดมา
โอ้ย
แม้ที่ใดก็ได้
เพลงดีมากเลยค่ะ โอ้ย เปียกปอน <laughs> พวกเราเป็นบ้านแห่งหัวใจให้เธอเหมือนกันนะ <laughs> จะร้องไห้ ก็ดู เนี่ยหมดสวยเลยดูสิเนี่ย ทิชชู่สิ อยู่ด้วยกันไปนานๆนะคะทุกคน หนูจะ แจ๋วขึ้นให้ได้เลยหนูจะแบบสุดเจ๋งให้ได้เลย ทุกคนรักเธอเยอะเลยเปล่า เย้ รักทุกคนเหมือนกันนะคะ ยิ้มเยอะๆนะ ได้เลย จะไปแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะวันนี้ รักทุกคนมากๆเลย บ๊ายบาย ฝันดีล่วงหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สู้ๆ ทุกคนก็สู้ๆนะคะ ใครที่กำลังเหนื่อยๆก็สู้ๆนะ รักพี่นะคะ รักเหมือนกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ
เธอลองมองบนฟ้ายามค่ำคืนเธอจะเห็นดาวอยู่บนนั้นลองอธิษฐานสักข้อหนึ่งที่เธออยากเหมือนในฝัน แล้วหลับตาลงวาดฝันว่าเธอจะเป็นยังไง